ยินดีต้อนรับสู่ Money Atlas ครับ พื้นที่แห่งการมองโลกผ่านเลนส์ของอนาคต ที่นี่เราไม่ได้แค่เล่าข่าวเศรษฐกิจ แต่เราปลดรหัสกลยุทธ์ของโลก เราไม่ได้แค่คาดการณ์ตลาด แต่เราพาคุณเข้าใจจิตวิญญาณของคลื่นเปลี่ยนผ่าน ขอบคุณที่กดติดตามเพื่อให้คุณไม่หลุดออกจากวงโคจรแห่งโอกาส วันนี้นะครับเราจะมาถอดรหัสกลไกสำคัญที่เอ่อขับเคลื่อนธุรกิจอยู่เบื้องหลังเลย ซึ่งมักถูกมองข้ามไปนั่นคือกระแสเงินสดหรือ Cash Flow จากข้อมูลที่เราได้ศึกษามาเนี่ยดูเหมือนว่านี่คือเส้นเลือดใหญ่จริง ๆ นะครับ ไม่ใช่แค่ตัวเลขกำไรสวย ๆ ในรายงาน
ใช่เลยค่ะ ข้อมูลที่เรามีนี่เผยให้เห็นรูปแบบที่น่าสนใจมากๆเลย คือธุรกิจที่ดูแข็งแกร่งนะคะ มีกำไรทำไมถึงเออสะดุดล้มได้ ปริศนานี้คำตอบมันซ่อนอยู่ในสิ่งที่เรียกว่าเงินสดหมุนเวียนนะคะ ที่มันอาจจะขาดหายไปในจังหวะสำคัญสำคัญ
อ๋อ งั้นก็หมายความว่าเป้าหมายการเจาะลึกของเราวันนี้ คือทำความเข้าใจว่าทำไมกระแสเงินสดถึงสำคัญกว่ากำไรในบางแง่มุมนะครับ แล้วก็จะบริหารจัดการมันยังไง ให้ธุรกิจไปต่อได้จริง ๆ โดยอาศัยข้อมูลเชิงลึกตรงหน้าเรานี่แหละครับ งั้นมาเริ่มที่จุดที่คนมักเข้าใจผิดกันบ่อยๆก่อนเลยครับ ข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยมีประโยคหนึ่งคมคายมากกำไรดีแค่ไหน ก็ไม่มีความหมายถ้ากระแสเงินสดไม่ไหลลื่น ฟังดูขัดขัดความรู้สึกนิดหน่อยนะครับ ทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะครับ
อธิบายง่าย ๆนะคะ คือกำไรในงบกำไรขาดทุนหรือ P and L เนี่ย มันเป็นภาพรวมทางบัญชีนะคะ มันบันทึกรายรับรายจ่ายตามเกณฑ์คงค้าง ไม่ใช่ตามเงินสดจริง ๆ ที่เข้าออกกระเป๋าเรา ยกตัวอย่างง่าย ๆ เลย สมมติธุรกิจมียอดขาย สิบ ล้านบาทต่อเดือนดูดีมากเลยนะคะ แต่ถ้าลูกค้าส่วนใหญ่ได้เครดิตเอ่อสัก หกสิบ วัน
หกสิบ วัน สอง เดือนเลยนะครับ
ใช่ค่ะ หมายความว่าเราต้องรอถึง สอง เดือนกว่าจะได้เงินสดก้อนนั้นจริง ๆ
ในขณะที่ค่าใช้จ่ายต่างๆ อย่างเงินเดือนพนักงาน ค่าเช่า มันรอไม่ได้เลย ต้องจ่ายวันนี้พรุ่งนี้แล้ว
ถูกต้องค่ะ จุดนี้ล่ะค่ะที่ทำให้เกิดปัญหาได้ แม้ P and L จะโชว์ว่ามีกำไร แต่ถ้าเงินสดยังไม่เข้า หรือว่าเข้ามาไม่ทันจ่ายออก ธุรกิจก็จะเกิดภาวะที่เรียกว่ากระแสเงินสดติดลบได้เลย นี่คือความแตกต่างที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ระหว่างตัวเลขบนกระดาษกับเงินสดจริง ๆ ที่ใช้หล่อเลี้ยงกิจการในแต่ละวัน
อืม เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ เหมือนมีกรณีศึกษาร้านกาแฟ A ในข้อมูลของเราเลย ขายได้วันละ หมื่นห้าพัน บาท ฟังดูดีนะครับ แต่พอต้นเดือนปุ๊บ ต้องจ่ายค่าเช่า ห้าหมื่น บาท ไหนจะค่าวัตถุดิบอีก ที่ส่วนใหญ่ต้องซื้อเงินสด
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่มีเงินสดสำรองเตรียมไว้เลยเนี่ย แค่แบบว่ายอดขายสะดุดไปไม่กี่วัน
อืม
อาจจะหมุนเงินไม่ทันจริง ๆ นะครับ แสดงให้เห็นแรงกดดันที่เกิดขึ้นได้ทุกวันเลย
สถานการณ์แบบนี้มันชี้ให้เห็นความเปราะบางชัดเจนเลยค่ะ ซึ่งนี่ก็คือเหตุผลที่ข้อมูลย้ำมาก ๆ เรื่องเงินสดสำรอง เขาเปรียบเหมือนเป็นเสื้อชูชีพเลยนะคะ กลางทะเลธุรกิจ สิ่งที่จำเป็นมาก ๆ คือ ต้องมีเงินสดสำรองให้เพียงพอสำหรับจ่ายค่าใช้จ่ายคงที่หรือ fixed cost เนี่ยอย่างน้อย ๆ ก็ สาม เดือนค่ะ
ค่าใช้จ่ายคงที่ อย่างเช่นค่าเช่า เงินเดือนพนักงานที่ต้องจ่ายแน่ ๆ ทุกเดือนแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ พวกนี้ล่ะค่ะ ไม่ว่ายอดขายจะเป็นยังไงก็ต้องจ่ายอยู่ดี การมีเงินสำรองส่วนนี้ก็คือส่วนหนึ่งของการบริหารความเสี่ยงเชิงรุกเลย คือเตรียมพร้อมไว้ก่อนปัญหาจะเกิดอะค่ะ
การเตรียมเงินสำรอง สาม เดือนนี่ ฟังดูอาจจะเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะธุรกิจเล็ก ๆ หรือว่าที่เพิ่งเริ่มต้น ข้อมูลมีข้อแนะนำสำหรับกรณีแบบนี้ไหมครับ หรือว่านี่คือสิ่งที่ต้องทำให้ได้สถานเดียวเลย
เป็นคำถามที่ดีค่ะ คือข้อมูลไม่ได้บอกว่ามันง่ายนะคะ แต่เน้นว่าเป็นเป้าหมายสำคัญที่ควรจะต้องไปให้ถึง อาจจะเริ่มจากการตั้งเป้าหมายน้อยๆ ก่อนก็ได้ค่ะ หนึ่ง เดือน สอง เดือน แล้วค่อยๆ สะสมไป แต่การมีเงินสำรองนี่คือหลักประกันสำคัญจริง ๆ นะคะ ควบคู่ไปกับมีแผนสำรองเรื่องช่องทางกู้ยืมฉุกเฉินไว้ล่วงหน้าด้วยก็ดีค่ะ เผื่อกรณีจำเป็นจริง ๆ
เข้าใจแล้วครับ เพราะเห็นความสำคัญของการเตรียมพร้อมแล้วเนี่ยทำให้ขั้นตอนการวางแผน Cash Flow ที่ข้อมูลแนะนำมา ห้า ขั้นตอน ดูสมเหตุสมผลขึ้นเยอะเลยนะครับ ขั้นแรกเลยคือต้องติดตามรายรับรายจ่ายอย่างใกล้ชิดมากๆ อาจจะรายวันหรือรายสัปดาห์เลย เพื่อให้รู้จริง ๆ ว่าเงินเข้าออกเมื่อไหร่ยังไง
ใช่ค่ะ ต้องละเอียดเลย แล้วขั้นที่ สอง ก็คือทำประมาณการกระแสเงินสดล่วงหน้า ลองคาดการณ์ดูค่ะว่า เดือนหน้า สัปดาห์หน้าจะมีเงินเข้ามาเท่าไหร่ แล้วต้องจ่ายอะไรออกไปบ้าง เพื่อจะหาช่วงเวลาที่เงินสดอาจจะตึงๆ หรืออาจจะติดลบ จะได้หาทางรับมือไว้แต่เนิ่นๆค่ะ
ขั้นที่ สาม ก็คือการสร้างกองทุนฉุกเฉินสำหรับธุรกิจที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นี้เอง ควรแยกบัญชีไว้ต่างหากเลย แล้วก็มีวินัยในการไม่นำไปใช้ถ้าไม่จำเป็นจริง ๆ นะครับ
ส่วนขั้นที่ สี่ นะคะ เป็นเรื่องของการเจรจาต่อรองค่ะ ทั้งกับซัพพลายเออร์ของเราอาจจะขอขยายเวลาชำระหนี้ออกไปหน่อย หรือกับลูกค้าก็พยายามเร่งให้เขาจ่ายเงินเร็วขึ้น อาจจะเสนอส่วนลดพิเศษเล็ก ๆ น้อยๆ ถ้าจ่ายเงินสดทันที อะไรแบบนี้ค่ะ เป็นกลยุทธ์เพื่อเร่งให้เราได้เงินสดมาเร็วขึ้น
ครับ แล้วก็ขั้นสุดท้ายขั้นที่ ห้า การทำงบประมาณอย่างมีวินัย ทุกครั้งที่จะลงทุนอะไรใหม่ ๆ ต้องคิดเสมอว่ามันจะส่งผลกระทบต่อกระแสเงินสดของเรายังไง ไม่ใช่แค่ดูว่า เออ โปรเจกต์นี้น่าจะทำกำไรได้ดีในอนาคต แต่ต้องดูด้วยว่าวันนี้เรามีเงินสดพอจะลงทุนไหม แล้วการลงทุนนั้นจะช่วยให้เงินสดเราหมุนเวียนดีขึ้นเมื่อไหร่อย่างไรใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ทั้งหมดนี้คือการครอบคลุมเชิงรุกจริง ๆ ไม่ใช่รอปัญหาเกิดแล้วค่อยแก้ การคาดการณ์ การเจรจา การมีเงินสำรอง การจัดสรรงบประมาณ ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมดเลยค่ะ สะท้อนถึงวินัยทางการเงิน ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการอยู่รอดจริง ๆ
สรุปได้ว่าจากข้อมูลทั้งหมดที่เราเจาะลึกกันวันนี้นะครับ หัวใจสำคัญจริง ๆ ไม่ใช่แค่การทำกำไร แต่คือการบริหารกระแสเงินสด ให้มันไหลเวียนได้ตลอดรอดฝั่ง ธุรกิจจำนวนไม่น้อยเลย ไม่ได้ล้มเพราะขาดทุนนะครับ แต่ล้มเพราะขาดเงินสดในมือในเวลาที่ต้องการที่สุด ใครควบคุมกระแสเงินสดได้ คือผู้อยู่รอดตัวจริงเลยครับ
และมีประเด็นชวนคิดทิ้งท้ายจากข้อมูลนี้ด้วยค่ะ ลองพิจารณากันดูนะคะว่า ถ้าเราเปลี่ยนเลนส์ในการมองธุรกิจ จากเดิมที่อาจจะโฟกัสแค่ตัวเลขกำไรบรรทัดสุดท้ายในงบกำไรขาดทุน มาเป็นการให้ความสำคัญกับการบริหารจังหวะเวลาของเงินสดอย่างจริงจังเนี่ย มันจะส่งผลต่อการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ ในเรื่องอื่น ๆ ของธุรกิจ เช่น การสต็อกสินค้า การทำการตลาด หรือแม้แต่การขยายกิจการเปลี่ยนแปลงไปได้อย่างไรบ้าง นี่เป็นคำถามที่น่าสนใจนะคะ ให้เราเก็บไปขบคิดต่อยอดกันได้ค่ะ